ครับพี่น้อง นี่นะครับ หน้าตามันสีออกมาประมาณนี้นะครับ สำหรับผู้ใดนะครับที่มักในสูตร ผัดเปรี้ยวหวานนิวสายดันนะครับนำไปใส่ได้นะครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุขคนนะครับ พบพ้อกันกับหนุ่มนิวคนเก่าคนเดิมนะครับ อีกแล้วยังมื้อแลงนะครับก่อนเข้ากานะครับ เมนูเซ็ตเสด็จน้ำบ่เคยเฮ็ดมาก่อนนะครับ ผมเมนูผัดเปรี้ยวหวานนะครับ เคยเฮ็ดแต่อาหารอีสานพี่น้องนี่ครับ แม่เตรียมไว้ให้แล้วนะครับก็จะมีแตง นะครับ ผมแตง หมูนะครับ นี่ครับ มะเขือเทศใหญ่ หมักนัดนะครับ หอมหัวใหญ่นะครับ ส่วนซอสนะครับ ผมจีปรุงรสไปเลยนะครับ แล้วก็เทใส่เลยนะครับ เทใส่ไปเลยนะครับ ผม เดี๋ยวเอามาเห็ดวิธี ทำกันเลยพี่น้อง แบบแซ่บแบบแซ่บ ไปกันเลยนะครับพี่น้องกระทะก่อนอื่นนะครับเฮาก็ตั้งกระทะนะครับ ตั้งกระทะแล้วนะครับ ใส่น้ำมันหมูซะก่อนนะครับ ใส่น้ำมันหมูลงไปเลยนะครับ ใส่เลยใส่เลยใส่เลย แล้วก็ปล่อยให้น้ำมันหมูมันร้อนจักหน่อยนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ เอากับปลาไว้ให้น้ำมันหมูมันร้อนนะครับ เอาละครับพี่น้อง ตอนนี้กระทะเดือดแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยพี่น้อง จัดการมัน นี่มันแพงดีหลายบ่ ใส่มันลงไป หมูเนื้อนุ่มๆมักอย่างดีนะครับ แม่เป็นคนจัดการให้นะครับ เตรียมของเตรียมหยังให้ทุกอย่างเอาลงไปเลย ลงไปเลย เบาแก๊สลงจักหน่อยนะครับ มันดังแห้งนะครับ นี่บ่ได้ยินเสียงผม เฮ็ดแบบบ้านๆสไตล์นุ่มนิ่วสายดันคือเก่าล่ะครับพี่น้อง นี่นะครับ เฮากับคั่วหมูให้มันสุก นี่ครับ พอหมูสุกได้ทีนะครับจัดไปเลย หอมหัวใหญ่ ผ่านหน้าผ่านตาหอมเทลงไป มะเขือเทศใหญ่เทลงไป มะพริกหยวกมะแตงร่วมกันนะครับ เทลงไป มังนัดนะครับ เทลงไป คนๆให้มันเข้ากันนะครับ พี่น้อง นะครับ คนจนกว่า พวกแตงพวกหมักนัด พวกหัวหอมใหญ่มะเขือเทศ แล้วก็พริกหยวกนะครับ ให้มัน นุ่มๆเข้าที่นะครับมาจังสิมาปรุงนะพี่น้อง เอานะครับพี่น้องตอนนี้ก็ พวกเครื่องทุกอย่างนะครับที่ผม เอาลงไปนะครับเริ่มเข้าที่แล้วนะครับผม อาจจะมีเสียงหมาเห่าเสียงเด็กน้อยแน่นะครับผมว่าผมเฮ็ดอยู่หลังครัวเนาะ เด็กน้อยก็มาเล่นกันเนาะครับ สุดท้ายนะครับพี่น้อง จวดจ้าดฟาดบึ้ม อันนี้เป็นซอสพริกนะครับที่ผมปรุงรสแล้วนะครับน้ำตาล2ช้อนนะครับน้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะครับผมผงนัว หน่อยหนึ่ง พอมีกินแซ่บนะครับ นี่นะครับจังบ่เสียเวลานะครับมาปรุงในหม้อกระทะนะครับเทลงไปเลยพี่น้องเทเลยเทเลยเทเลย เนี่ยเป็นไหน แล้วก็คนให้มันเข้าที่นะครับ นี่หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คนๆให้มันเข้าที่นะครับ อ้าวสุดท้ายท้ายสุดสุดอีหลีครับบัดนี้ เราก็ใส่ต้นหอมลงจักหน่อย พอมีรสหอม โรยลงไป ไปมักหอมหลายก็ใส่หลายไปมักหอมหน่อยก็ใส่น้อย คั่วบ้านๆนะครับสไตล์หนุ่มนิวสายดันคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง นี่ครับเป็นการว่า เสร็จสำเร็จเสด็จบ่ต้องซิมนะครับเพราะว่าผมซิมน้ำซอสแล้วนะครับแซ่บนะครับเดี๋ยวเฮามาตักไปเสิร์ฟกันครับ ครับพี่น้อง นี่นะครับหน้าตามันสิออกมาประมาณนี้นะครับ สำหรับผู้ใดนะครับที่มักในสูตร ผัดเปรี้ยวหวานนิวสายดันนะครับนำไปใส่ได้นะครับผมรวดเร็วทันใจจวดจ้าดฟาดบึ้มนะครับช่วงนุ่มนิ้วเข่าคั่วยังมาแรงก่อนไปเข่ากะนะครับนุ่มนิ้วเข่ากะ 4 ทุ่มครึ่งนะครับก็สิกินข้าวแล้วก็สินอนจักหน่อยเนาะแล้วก็ส่วนภรรยาผมนะครับก็ 2 ทุ่มนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผู้ใดที่ชอบ หาคลิปเข่าคั่วนุ่มนิ้วมื้อนี้เสนอเมนูนะครับผัดเปรี้ยวหวานกับฝากพี่น้องทุกคนนะครับกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดระฆังนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่หนุ่มนิวกับแม่หนุ่มนิว จะสานต่อณ ต่อจากนี้เป็นต้นปลาลายตลอดไปนะครับผมฝากน้ำเด้อพี่น้องครับครอบครัวน้อยๆธุรกิจน้อยๆนะครับจับนะครับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ เรือแซบเข้าท่านะครับสุกี้นะครับผัดไทยนะครับ แล้วก็ข้าวปุ้นซาวแล้วก็แจ่วฮ้อนนะครับ ผมธุรกิจน้อยๆนะครับ สั่งมาได้ในเฟซส่วนตัวนะครับนิวสายดันโอ้ไม่โมแมนเฟซส่วนตัวผมเฮียนิวออดิโอนะครับผมส่วนเฟซบุ๊กนะครับผมแฟนเพจนะครับ นิวสายดันอินดี้คนอีสานนะครับ ผมเข้าไปเลยครับเข้าไปสั่งกันครับสำหรับคลิปมื้อนี้นะครับ ไปกินข้าวกันที่ได้ไปนอนเข้ากาตัว4 ทุ่มสวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีทุกคนครับผม หนุ่มอิสานทำอาหารไทยฝากน้ำแน่พี่น้อง
เฮ็ดจั่งซี้ลูก
สวัสดีครับผม
เออจั่ง
เดี๋ยวเราเลยครับพี่น้องสั่งซื้อในเพจต่างๆนะครับ สั่งเลยพี่น้องสั่งเลยสั่งเลยสั่งเลยแจ๋ว